อยู่ในสวนผักคู่สามีภรรยาใช้สารพิเศษเลี้ยงดูพวกเขาใช้เวลาดูแลเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าวันสามคนแรกถูกเก็บเกี่ยวเพื่อทำอาหารชายชราผูกคอด้วยเชือกแล้วสตาร์ทรถแทรกเตอร์วินาทีต่อมาสามคนถูกดึงขึ้นจากพื้นชายชรารีบพาพวกเขาไปที่โรงฆ่าสัตว์ที่นี่พวกเขาถูกถอดเสื้อผ้าทีละตัวหลังจากนั้นหญิงชราก็นำไปอาบน้ำทำความสะอาดแล้วใช้โซ่ห้อยทั้งสามคนชายชราเริ่มเลื่อยและเหล่งไปที่คอทั้งสามคนหลังจากทำเสร็จกำแพงร่างกายมนุษย์จะถูกใส่เข้าไปในเตาอบหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นบาร์บีคิวอร่อยๆชายชราวางอาหารลงในกล่องแล้วขายให้นักท่องเที่ยวเพราะเนื้อนี้รสชาติดีมากธุรกิจดีขึ้นเรื่อยๆเพราะอยากมีวัตถุดิบเยอะมากขึ้นชายชราวางกับดักไว้บนถนนรอจนมีคนขับรถผ่านแถวนี้จะเป่ายางและพอเต่ากดลงไปในขุมนรกในเวลานี้ชายชราเปิดประลงจากรถใช้ก๊าซพิษใส่คนในรถจนโคม่าแล้วนำของที่ริบมาได้กลับมาที่ฟาร์มใช้รถขุดขุดหลุมใหญ่แล้วปล่อยให้คนที่มีชีวิตอยู่ลงในนั้นมีแต่หัวเท่านั้นที่ยื่นออกมาในขณะที่ทุกคนอยู่ในอาการโคม่าชายชราหยิบมีดออกมาตัดเส้นเสียงของพวกเขาด้านนี้จอห์นอิจฉาธุรกิจของชายชราพอไม่มีไม้เหมือนคนอยู่ก็แอบเข้าไปในฟาร์มเขาเห็นกระสอบมากมายในดินในนั้นมีกระสอบเคลื่อนไหวจอห์นรีบดึงม่านมาลองดูทันใดนั้นมีหัวมนุษย์เขากลัวมากทันทีแต่วินาทีต่อมามีคนมาทุบเขาเป็นล้มรอจนกว่าเขาจะตื่นตัวเขาเองก็ถูกฝังเหมือนคนอื่นเพื่อนสองคนกำลังขับรถอยู่ดีๆก็โดนวัวขวางทางเจนลงจากรถเช็คทันทีแต่ในขณะที่เธอไม่ได้สังเกตชายชราฉวยโอกาสให้ยาสลบเจนเพื่อนของเขาแมรี่เห็นแล้วรีบวิ่งหนีไปชายชราขึ้นรถเพื่อไล่ตามหญิงสาวทันทีขณะที่ทั้งสองไล่กันถึงริมทะเลสาบแมรี่ก็ล้มลงในอาการโคม่าหมดสติชายชรารีบโยนรถของหญิงสาวลงไปที่ก้นทะเลสาบอย่างรวดเร็วแล้วพาเธอกลับมาที่สวนผักของเขาวันนั้นเจนนี่เพื่อนบ้านบังเอิญหลงเข้าไปในบ้านไม้เพราะสิ่งอยู่ภายในเจนนี่รู้สึกสงสัยมากเมื่อเธอกำลังจะเปิดประตูเข้ามาแล้วหญิงชราก็รีบออกมาจากข้างในแล้วมือก็คว้าคอเจนนี่สาวพยายามอธิบายว่าเธอยังไม่ได้ทำอะไรเลยเลยได้ปล่อยไปแต่เจนนี่ไม่รู้ว่าถังขยะข้างหลังมีขามนุษย์หญิงชรายังคงไม่สนใจพาเจนนี่ลงสระด้วยแล้วแอบเจาะห่วงชูชีพแกล้งทำเป็นจมน้ำเกือบจะตายเจนนี่ไม่ลังเลเลยที่จะว่ายมาเพื่อช่วยเธอแต่วินาทีต่อมานางก็ถูกหญิงชราผลักลงไปในน้ำความจริงที่ว่าคนหายไปมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ตำรวจรีบไปบ้านชายชราเพื่อสอบสวนแต่ชายชรากลับกล้าขู่ตำรวจทีมตำรวจรีบออกจากฟาร์มมีการพัฒนาใหม่ในสวนผักในขณะนี้มีคนหนึ่งสามารถปลดปล่อยตัวเองได้เขาดึงกระสอบลงแล้วเขาก็ช่วยทุกคนด้วยทั้งกลุ่มคนรีบหาทางหนีแต่ระหว่างทางเจอหญิงชราแต่นางไม่แสดงความกลัวสักนิดแต่โจมตีกลุ่มของพวกเขาโดยตรงทั้งกลุ่มคนเริ่มแสดงความเกลียดชังที่มีตั้งนานล้อมและฆ่าหญิงชราผู้ชั่วร้ายด้านนี้เมื่อชายชราวางยาพิษเพื่อนบ้านเจนนี่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งตกลงมาจากข้างบนเขารีบวิ่งไปที่ชายชราผู้ชั่วร้ายทันทีแต่เพราะเขาไม่ได้กินตั้งนานแล้วจึงไม่แข็งแรงพอที่จะต่อยเขาได้ ตอนนี้ตำรวจพบเบาะแสใหม่แล้ว เป็นรถสีขาวใต้ทะเลสาบ ตำรวจรีบบุกเข้าไปในบ้านของชายชรา เห็นสาวเจนนี่นอนเป็นลม ตำรวจรีบเข้าไปช่วยเหลือ ทันใดนั้นชายชราก็มาพร้อมกับหน้ากากหัวใหญ่ ไม่ให้ตำรวจตอบโต้ ชายชราเริ่มเลื่อยไฟฟ้าทันที แต่ตำรวจก็เจอเลื่อยด้วย สองคนใช้เลื่อยไฟฟ้าต่อสู้กัน แต่พวกเขากดปุ่มเปิดใช้งานเครื่องจักรกินเนื้อคนอย่างไม่ระมัดระวัง ทำให้เจนนี่ค่อยๆถูกผลักเข้าไปในเครื่อง ตำรวจเห็นแล้วพยายามสู้หมดตัว ในที่